สวัสดีครับ ผม Thongpoon Buriram วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู แปลงข้าวนาหยอด ดูสิครับว่าเขาจะเป็นแบบไหน นี่ครับ นี่คือข้าวนาหยอด ซึ่งตอนนี้หญ้าเต็มไปหมด เดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆกันเลย <coughs> ข้าวนาหยอด ตอนที่งอกแรกๆมันก็ดูดีนะครับ มันไม่ได้เป็นไปตามที่ผมคาดการไว้ หมายความว่าผมคิดว่าข้าวนาหยอดเนี่ยมันมีพื้นที่เยอะนะครับ มันควรจะแตกกอได้มากกว่านี้ แต่เขากลับไม่แตกกอ วันนี้ผมก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ว่าทำไมเขาถึงไม่แตกกอเบื้องต้นนะครับที่ผมสังเกตก็คือว่าข้าวมันแน่นเกินไป แล้วก็ผมหยอดหลุมหนึ่งเยอะเกินไปนะครับ ข้าวมันแน่นเกินไปทำให้เขาไม่แตกกอ เหตุผลที่สองก็คือ ดินที่ขาดอินทรีย์วัตถุนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดู ดินสภาพดินแบบนี้ มันแข็งโป๊กเลยนะครับ แข็งโป๊ก เพราะว่าเหตุผลที่3ก็คือ สภาพอากาศที่แล้งจัดนะครับ ปีนี้แล้งจัดนี่ปลายสิงหาแล้วนะครับ ฝนก็ยังไม่มาเลย คือมาก็มานิดๆหน่อยๆแค่ให้พืชพันธุ์ให้ดินมีความชื้นนิดหน่อยให้ข้าวไม่ตายนะครับ ก็เหตุผลหลักๆก็มีอยู่ 2-3 ประการนี้เท่าที่ผมมาวิเคราะห์ดูนะครับหญ้าไม่ใช่ปัญหานะครับ ที่มันมีหญ้าไม่ใช่ปัญหาหรอก เพราะว่าผมรู้แต่แรกแล้วว่าหญ้ามันจะต้องเยอะ ซึ่งมันก็จะตรงกับคอนเซปต์ของผมก็คือผมจะใช้หญ้าทำปุ๋ยนะครับ เนื่องจากดินขาดอินทรีย์วัตถุ และก็ผมจะไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีไม่ใช้เคมีในการทำนานะครับ ก็เลยว่าจะใช้หญ้า นี่ครับมันไม่แตกกอเลย มันไม่แตกกอเลยอยู่ ยังไงก็อยู่อย่างนั้น แต่ว่า ต้นเขาก็แข็งแรงดีนะ ตามสภาพ เดี๋ยวพอหญ้ามันเริ่ม โดยเฉพาะหญ้าขนเนี่ยครับถ้ามันจริงๆแล้วมันจะตัดได้แล้วถ้ามันออกดอกอย่างนี้นะครับผมจะเริ่มตัดได้แล้วเพียงแต่ว่า มันแล้งจัดนะครับผมก็ไม่กล้าตัดดูสิครับบางจุดนี่ตายแล้ว เนี่ย เขาตายแล้วบางจุดนี่ตายแล้วเนี่ย มันแห้งตายแล้วนี่ผมถ่ายตอนเช้ามันก็เลยดูสดชื่นหน่อย ถ้ามากลางวันเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย จุดเนี้ยมันแห้งจัดมันก็เลยตาย นี่ครับตายแล้วเนี่ย ดินมันแห้งจัด ผมมาทำนาปีแรก ก็ปรากฏว่า ฝนทิ้งช่วงแบบนี้แล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ชัดว่า ข้าวที่มีอยู่นี้ถ้าฝนไม่ตกมาเนี่ยจะได้กินไหม คือทุกอย่างไม่อำนวย ไม่มีความพร้อมเลยนะครับไม่มีความ เขาเรียกอะไรมันไม่ดุลกันเลยนะครับมันไม่ดุลกันเลยยิ่งอยู่ ใน ตอนแรกที่ผมเคยบอกว่า ผมต้องการให้ นาไม่มีน้ำ นะครับ แค่ดินมีความชุ่มชื้น แต่ในขณะนี้ นามันแห้งเกินไปมันไม่ได้มีความชุ่มชื้น อันนี้มาดูตอนเช้ามันยังพอมีน้ำค้างตกมามันก็เลยดูมีความชุ่มชื้นนะครับวันนี้ เป็น เช้าวันศุกร์ที่20 สิงหาคม 2567 นะครับ นาแปลงนี้ ดำเมื่อวันที่ 20 มิถุนา 2567 20 มิถุนากรกฎาสิงหา วันนี้ก็2 เดือนแล้ว นะครับ2 เดือนได้แค่นี้เองพี่น้องครับ มันแย่ค่อนข้างแย่เลยนะครับค่อนข้างแย่เลยนะครับ คือแย่ตรงที่ว่า ดินมันแห้งจัดมัน ฝนมันทิ้งช่วงนานเกินไป ทำให้ ข้าว นะครับมันเริ่มจะ ทำท่าจะตายแล้ว นะครับ ทำท่าจะตายแล้วนะครับ ธรรมชาติของข้าวนะครับข้าวที่ ไม่ใช้เคมีพี่น้องครับ ข้าวที่ไม่ใช้เคมีนะครับ เนี่ยถ้า ใบล่างๆเนี่ย ใบที่แก่แล้วด้านล่างเนี่ยมันก็จะแห้งแบบนี้นะครับ มันก็จะแห้งแบบนี้ มันก็จะแห้งแล้วก็ มันก็จะตาย มันก็จะ สูงขึ้นข้างบน ส่วนด้านบนนี่มันก็จะเขียวออกเหลืองๆนี่คือธรรมชาติของข้าวที่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ถ้าข้าวที่ใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะเขียว เขียวตลอด มันไม่มีใบที่แห้ง แล้วก็ตายลง อย่างเด็ดขาด มันจะเขียวอย่างเดียว นะครับ พี่น้องเคยสังเกตไหมครับ ผมไม่เคยทำนาแต่ว่าผมสังเกตดูนะครับ ข้าว ธรรมชาติจริงๆนะครับ ธรรมชาติของข้าวจริงๆเป็นแบบนั้น นะครับ นาหยอด นะครับ ตอนที่ทำตอนแรก ตอนที่งอกตอนแรกเนี่ย ผมก็ว่าโอเคอยู่นะ แม้ว่า เจอปัญหาและอุปสรรคตั้งแต่ต้น ทำไปทำมาทำไปทำมา กลับกลายเป็นว่าข้าวนาหวานที่ผมหว่านบางๆ อาจจะโอเคกว่า ในแปลงที่ผมทดลองอยู่รอบบ้าน ผมปลูกข้าวต้นเดียวเขาแตกกอดีมากนะครับ เดี๋ยว คลิปถัดไปผมจะพาเพื่อนๆไปดู แปลงทดลองซึ่งผม ปลูกไว้รอบๆบ้านนะครับ ปลูกข้าวต้นเดียว นะครับ มันแตกกอดีมากๆนะครับ ก็ในเบื้องต้นวันนี้ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เคยทำนาหยอดแล้ว มีปัญหาอะไร ไหมครับ ข้าวที่ผมทำอยู่นี้ ลอง คอมเมนต์ ใต้คลิปให้ผมหน่อยว่า มันพอใช้ได้ไหม ตอนนี้ไม่มีน้ำเลยแห้งสนิทพูดง่ายๆแบบแห้งสนิทเลยนะครับ แห้งชนิดที่เรียกว่า บางจุด นะครับ บางจุดตายแล้ว นะครับ มันแห้งจัด มันแห้งจนดินไม่มีความชื้นเพียงพอ ไม่มีความชื้นเพียงพอทำให้เขา แห้งตายนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาอัปเดตดูในเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ ไว้คราวหน้าผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูใหม่นะครับ คลิปนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ ที่ ทำนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนาหวานข้าวนาหยดข้าวนาดำหรือข้าวอะไรก็ตามนะครับ ได้เห็นแนวทางหลายๆอย่างนะครับ ว่าการทำนาแบบไหนมันจะเหมาะสมกับแปลงของตัวเองนะครับ อย่างของผมตอนนี้ผมก็เริ่มได้คำตอบบางอย่างแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ